สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ของนานาสตอรี่ค่ะ วันนี้นานาก็มีแนวทางเลขเด็ดเป็นเลขปริศนากระดาษแดงแล้วก็ปริศนาแม่ตะเคียนให้โชค แล้วก็เลขดังอีกหลายสำนักนะคะ แล้วก็เลขปฏิทินด้วย ไปดูกันนะคะ ก่อนที่จะไปดูก็ฝากคำเตือนทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการหาตัวเลขมาฝาก ไม่แนะนำให้เล่นการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมาย ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มาเริ่มกันที่ปฏิทินคำชะโนดนะคะ ให้เลขเด่น 60 นะคะ แล้วก็ตามนี้แหละก็คือชอบตัวไหนก็จัด นี่ก็ให้เลขเด่น 35 กับ 72 นะคะ แต่ว่าปฏิทินใบนึงนี้จะดูได้2งวดนะคะ ทีนี้เลขที่เขาจับคู่ให้ งวดวันเสาร์นี้ก็มีเลขเด่น 2 กับ 7 จับคู่ให้ก็มี 26 76 29 79 20 แล้วก็ 70 นะคะเท่าแก่น้อยให้เลขเด่น 9 กับ 8 จับคู่ให้ก็มี 90 80 94 84 3 ตัวก็ 390 394 ทีนี้เทพทันใจก็ให้เลขเด่น 072 นะคะ จับคู่ก็มี 79 29 70 20 71 21 นะคะบั้งไฟเงินล้านให้เลขเด่น 8 กับ 3 จับคู่ให้ก็มี 82 32 87 37 นะคะ ทีนี้จะเป็นเลขผีน้อยให้โชครับเฉพาะก็ให้เลขเด่น 1 มี 12 15 17 11 18 176 156 นะคะ ให้เลขเด่นตัวเดียวเลขวิ่งก็คือ 1 นะคะ นี่เป็นของอาม่าให้ลาบนะคะ อาม่าให้ลาบนี้ให้เลขเด่นให้ 58 กับ 18 นะคะ 2 ตัวที่เด่นมากๆ ข้างล่างก็ให้เป็น 352 312 แล้วก็เลขเด่นจับคู่2ตัวก็เยอะอยู่ เป็นปริศนาแม่ตะเคียนทองให้โชคนะคะ ดูภาพไปก่อน ภาพนี้จะมองเห็นนี่ เป็นเลข169กับ59ก็ได้3ก็ได้นะอีกฝั่งหนึ่ง นานาจะไม่ได้แปลให้นะคะแต่ว่าให้ FC ดูเอาชอบตัวไหนก็จัดไป มาดูคำใบ้ปริศนากันนะคะ นก กับจิ้งจกตายขึ้นบน นกนี่อาจจะเป็น6ก็ได้นะคะจิ้งจกก็น่าจะเป็น7หรือตีอีกแปลอีกอย่างหนึ่งก็เป็น1ก็ได้ เป็น16 17 617นี่จะมาไหม ข้างล่างนี้บอกว่า ปลา5ตัว ลงต่ำตาย สำหรับปริศนาแม่ตะเคียนทองให้โชคนะคะ นี่เป็นภาพปริศนานะคะ ฝั่งหนึ่งนี่มอง ก็เป็น1916หรือว่าเป็น69นะคะอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น58ก็ได้เป็น53ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่คนมองนะคะ169จิ้งจก เป็น76หรือ79ก็ได้นะ แต่ว่าเลข79นี้ก็มาบ่อยๆนะไม่แน่อาจจะมาอีกก็ได้งวดนี้ ทีนี้เป็นภาพ ปริศนากระดาษแดงนะคะ มีภาพ น้องหมากับน้องแมวนะคะ แล้วก็จะมองดีๆก็จะเห็นตัวเลขที่อยู่ บ้านน้องหมากับน้องแมวนะ แต่จะซูมให้ดูว่าเป็นเลขอะไร นานามองเห็นเป็นเลข54นะคะ54หรือเป็น64ก็ได้นะคะ บางทีก็เอาไปเป็นแนวทางได้นะคะแล้วทีนี้เรามาดูคำใบ้ปริศนากันนะคะ ปริศนาตามนี้แหละ โบราณว่า แมว5หมา6แต่ทั้งสองตัวเป็นสัตว์สี่เท้า แมว5ก็มี5หมาก็6มี5 6 564 หรือ 456 อันนี้เลขที่เขาจับคู่ให้มานะคะ มี 02 05 08 15 18 19 52 53 54 62 63 64 78 79 แล้วก็ 89 นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันเสาร์มีเลข 680 นะคะ ให้ข้างล่างนี้ เด่น 620 ตัวเดียวก็คือตัวเดียวโดดๆก็คือให้ที่เลข 2 นะคะ 2 มันจะมาเหรองวดนี้ ที่จับคู่ให้ก็มี 61 62 64 69 80 82 85 89 01 02 05 08 จับคู่ให้ แต่ทีนี้ไอ้ที่เลขเด่นข้างล่างนี่ก็เข้าบ่อยนะคะ โอเคค่ะ ให้ FC ไปพิจารณาเอานะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ